อย่าเล่นมา
กูให้เติมน้ำมันให้เฮ้ย อ่ะไปเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ ขอคิวนะครับ
มีน้ำหวานน้ำฟรีนะครับจากท่านดรแม่ชีทศพรวชิรบำเพ็ญนะครับแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ของท่านนะครับได้มา น้ำให้นักเรียนเด็กๆนะครับ
ต่อคิวเด้อ ต่อคิวครับ
เข้าแถวนะครับ ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวมีข้าวผัดมาอีกนะลูกนะ
ได้รับความอนุเคราะห์จาก
แม่ชีทศพรค่ะ
แม่ชีทศพรวชิรบำเพ็ญครับ
สาธุ
ที่ท่านอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับอุปถัมภ์ที่ อุทยานธรรมดงยางนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับทุกโรงเรียน แล้วก็วัดในสังกัดอำเภอศิลาลาดนะครับ
ขออีกแก้วหนึ่งด้วยครับเอาไปให้เพื่อนครับ
ได้ค่ะลูกได้ค่ะ
<laughs>
เยี่ยมมากเลยลูกน่ารัก
ขอบคุณมาอย่างสูงนะครับสาธุกับท่านดรแม่ชีทศพรด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
นี่นะเดี๋ยวไว้ใส่
และได้ทำกิจกรรมก็ท่านแม่ชีก็มอบ
น้ำสับปะรด
ให้น้ำ สับปะรดนะครับ
ค่ะน้ำสับปะรด
ให้กับนักเรียนนะครับ
อุ้ยนี่ลูกใครนี่ ลูกใครนี่คนนี้ หือ ลูกใครนี่ รอบหน้าชวนเพื่อนมาบวชแม่ชีน้อยเลย
<laughs>
โอเคไหม มาบวชเดี๋ยวถ้าบวชนานเดี๋ยวจะให้ทุนศึกษาด้วย
ครับสาธุครับสาธ
สาธุค่ะ
ุ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับคือนักเรียนช่วย <laughs> เขาเรียกอะไรครับรู้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ทำน้ำมะนาวค่ะ
คั้นมะนาวนะครับที่อุทยานธรรมดงยางนะครับ ลูกกับแม่ชีนะครับ โรงทานใหญ่มากครับโรงทานที่อุทยานธรรมดงยางนะครับ โดยท่านดรแม่ชีทศพรนะครับ
ตอนนี้พระ 150 กว่าองค์แล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เหรอครับ
ทั้งพระทั้งชีก็200 กว่า250ค่ะ
อ๋อประมาณ250นะครับ
ประมาณ250
พระแล้วก็แม่ชีเยอะมากครับ นี่ ดูรถนะครับ
น้ำน้อยค่ะ
นี่อันนี้คือรถนะครับของท่านดรแม่ชีทศพร ที่โรงทานนะครับไปทุกที่เลยนะครับนี่ โรงทานนะครับ ท่านดร.แม่ชีทศพรท่านมาอุปถัมภ์ ที่อุทยานธรรมดงยางนะครับ นักเรียนมาช่วยในวันนี้นะครับ
ไม่มะนาวหวานลูกมะนาวไม่เปรี้ยวครับ มะนาวหวาน
นักเรียนมาช่วยล้างอะไรครับล้างอะไรครับ
เลมอน
เลมอนนะชูเลมอนหน่อยครับผลใหญ่ไหมลูก
ใหญ่ค่ะ
ผลใหญ่นะครับเลมอน ช่วยกันทำนะครับ มีโอกาสมาทำบุญนะครับก็มาร่วมบุญครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ โรงทานนะครับโรงทานอุทยานธรรมดงยางซึ่งเป็นโรงทานที่ใหญ่มากนะครับอุปถัมภ์ค้ำชู ของพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่เลื่อมใสนะครับใน พุทธศาสนานะครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศอุทยานธรรมดงยางนะครับอยู่ที่บ้านคลีกลิ้งตำบลคลีกลิ้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นักเรียนกำลัง ต่อแถวเข้าไปนะครับไปดูบรรยากาศข้างในครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำทำใหม่นะครับตัวนี้ ห้องน้ำต่อไม้นะครับสวยงามมาก เห็ดละโงกก็มีดอกใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ แต่ข้างในใหญ่มากเลยครับข้างในครับบริเวณกว้างร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นมาก อุทยานธรรมดงยางนะครับ ตอนนี้นักเรียนกำลังเดินเข้าไปนะครับเพื่อมาทำกิจกรรม เราจะไปดูโรงทานกันครับ อันนั้นเดินทางนี้ครับนักเรียน นักเรียนใส่แมสด้วยนะใส่แมสด้วยนะใส่แมสครับ อันนี้คือโรงครัวนะครับโรงทานของ อุทยานธรรมดงยางนะครับ